เราเกิดมาต้องแก่ กินข้าวต้องอิ่ม รับผลจากการกระทำในการกระทำของทุกๆเรื่อง นี่เรียกว่าเหตุผล สอดรับด้วยไม่มีทางขัดแย้ง ไม่ว่าสมณพราหมณ์เหล่าใดความเชื่อใดศาสนาใดก็ไม่สามารถขัดแย้งกับหลักสัจจะความจริงนี้ได้ เช่น คนเราเกิดมาทุกคนต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย พลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รัก ไม่มีใครหนีเหตุผลนี้ได้ คำถามคือ เราเนี่ยจะต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เราไปยึดมั่นถือมั่นไว้ เช่น วันหนึ่งเรามีบ้าน แต่เราเชื่อว่าเฮ้ยบ้านเราเนี่ยไม่มีทางโดนยึดแน่เลย แต่ทุกวันนี้ปัญหาการเงินเต็มไปหมด วันหนึ่งโดนยึด ทุกข์เรื่องบ้านหรือยัง ทุกข์เรื่องบ้านแล้ว คำถามคือแก้ที่อะไร กลับไปแก้ที่ต้นเหตุคือการกระทำของตัวเอง ต้องรู้จักประมาณในการใช้จ่ายเงินทอง ต้องรู้จักพอดีต่อเงินที่ตัวเองหาได้ ไม่ใช่เราไปทำเกินพอดี โดยการอยากได้อยากมีอยากเป็น เอามาฟุ้งเฟ้อเหิมบำเรอตัวเองให้ประสบความสำเร็จ แต่สุดท้ายแล้วไม่สำเร็จก็เลยไปอะไร อาจารย์ช่วยหนูหน่อย ทำยังไงให้บ้านหนูเนี่ยได้กลับคืนมา ทำยังไงให้หนูไม่โดนยึดบ้าน ถามจริงๆ ตัวมึงไม่รู้จริงๆเหรอ ว่ามึงไม่รู้วิธีการในการได้บ้านมึงกลับคืนมา วิธีการคืออะไร ก็ต้องทำงานให้มากขึ้น เพื่อที่จะมีเงินไปจ่ายค่าบ้านใช่หรือไม่ ตัวเองต้องเป็นคนรู้ เพราะที่อาจารย์พูดว่ามันโง่เพราะอะไร มันโง่เพราะมันไม่รู้จักตัวเองดีพอ ไม่ใช่เพราะว่ามันโง่เพราะมันขาดความรู้ ความสามารถ แต่มันโง่เพราะมันไม่รู้จักต้นเหตุจากการกระทำของตัวมันเอง คำถามคือตัวเองเลวตัวเองชั่ว ตัวเองไม่รู้เลยเหรอว่าตัวเองเลวตัวเองชั่วเพราะอะไร มึงชั่วเพราะการโกหก มึงชั่วเพราะการลักทรัพย์ มึงชั่วเพราะการเบียดเบียนเดือดร้อนชาวบ้าน มึงไม่รู้เลยเหรอว่ามึงชั่วเรื่องอะไร ดังนั้นจะไปถามหมอดู อาจารย์ผมชั่วเรื่องอะไรเหรอครับ มันเข้ากันได้ไหม อาจารย์ผมผิดหวังจากความรักเพราะอะไรเหรอครับ มึงไม่รู้ตัวมึงเองเลยเหรอว่าเมียมึงทิ้งมึงไปเพราะอะไร เห็นไหม มันกลับไปที่ต้นเหตุสุดท้าย มึงต้องเป็นคนรู้เอง ต่อให้ดูหมอดูทั่วโลก แต่ตัวมึงเองไม่ยอมรับผลของการกระทำของตัวเอง มันก็แก้ไขสันดานตัวเองไม่ได้